สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรานะครับนี่คือบรรยากาศนะครับในการฝึกซ้อมที่กรุงอัชคาบัตประเทศเติร์กเมนิสถานนั่นเองนะครับในการเจอกันของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกครับโอ้โหต้องบอกว่าพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยแต้มนี้สำคัญจริงๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะเป็นเกมเยือนก็แล้วแต่นะครับเราก็ใส่เสื้อสีเหลืองฝึกซ้อมเช่นเคยนะครับเนี่ยครับมาซาทาดะอิชิอิน่าจะมีแผนและมีทีเด็ดอยู่แล้วนะครับในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับนี่คือบรรยากาศนะโอ้โหโล่งอยู่เหมือนกันนะทุกคนครับโล่งกว้างเลยใครจะมาดูนี่ก็ส่องมาเห็นเลยนะว่าจะซ้อมยังไงเนี่ยครับแต่ว่านี่คือสนามหญ้าเทียมนะที่เราลงฝึกซ้อมครับมาซาทาดะอิชิอินี่เขามีสูตรอยู่แล้วเขาก็ติวนักเตะติวเข้มเลยนะครับตามสายข่าวนี้รายงานว่าติวลงแท็กติกเน้นรายละเอียดนะครับอุณหภูมิเนี่ยสิบเก้าองศาเซลเซียสเพราะว่ามีฝนตกก่อนการซ้อมเนี่ยนะครับโอ้โหดูแต่ละคนครับยืดเส้นยืดสายกันก่อนนะใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับ เบนจามินเจมส์เดวิสครับ นี่ครับ ทุกคนก็ยืดเส้นยืดสายแล้วก็ Dynamic Stretching นะครับสับขาไปสับขามามีแปรบอลสร้างความคุ้นเคยกับลูกฟุตบอลครับชนาธิปสงกระสินครับแต่เอาจริงนะการฝึกซ้อมต้องจริงจังนะครับแล้วก็เขาเรียกว่ามีความรีแลกซ์ไปในตัวด้วยนะเพราะว่ามันใกล้แข่งแล้วนะครับเพราะว่าช่วงสัปดาห์ก่อนแข่งเนี่ยมันจะไม่ได้ซ้อมเหมือนช่วง pre-season หรือว่าช่วงสโมสรเนาะถ้าของสโมสรเนี่ยในช่วง pre-season นะใส่หนักใส่เต็มเอาแบบทรหดเลยแต่นี่เหลืออีกไม่กี่วันจะแข่งแล้วมีการเดินทางด้วยส่วนมากจะเป็นเรื่องของแท็กติกความคุ้นเคยนะครับที่มันสามารถที่จะสร้างปรับความคุ้นชินในขณะที่ผู้รักษาประตูทีมชาติไทยอย่างปฏิวัติคำใหม่เนี่ยนะครับก็บอกว่าเต็มที่อ่ะช่วงนี้มีเวลาซ้อมนะมีหลายวันนะครับเรื่องสภาพร่างกายเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแฟนบอลชาวไทยก็ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องกังวลเลยนะครับตรงนี้หายห่วงเพราะว่าทุกคนปรับตัวได้แล้วส่วนการเล่นสนามหญ้าเทียมกับตำแหน่งผู้รักษาประตูนี้ก็ต้องบอกว่ามีผลนะเพราะว่าจังหวะล้มจังหวะยิงฉลับอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไอคนที่มันเล่นทุกวันมันก็ยังยากเลยถ้ามันฉลับหญ้าเทียมเพราะบอลมันเร็วมากนะครับมันก็มีผลกระทบต่อผู้รักษาประตูนะครับนั่นแหละครับแต่สุดท้ายแล้วก็เรื่องของการป้องกันตั้งแต่แนวรับมาเลยนะครับแล้วก็ยันตัวผู้รักษาประตูเองเนี่ยก็อาจจะต้องมีการย้ำเป็นพิเศษเน้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าการเล่นบอลยาวบอลหลังลายของเติร์กเนี่ยถือว่าเขาทำได้ดีนะแต่ถ้าเราปิดช่องว่างตรงนี้ได้เนี่ยน่าที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ทีมชาติไทยเก็บถึงสามแต้มได้เลยเป้าหมายส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่แค่มองเกมนี้แต่ก็มองถึงการเข้าไปรอบสุดท้ายเลยนะครับปฏิวัติคำใหม่ก็ว่าอย่างนี้ฮะในขณะที่อีกข่าวหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวฮือฮาพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าทางเวียดนามเนี่ยได้ตีข่าวนี้นะว่าอาเซียนเนี่ยหลังๆมาเนี่ยมีการโอนสัญชาตินักเตะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วต้องบอกว่าไอ้การโอนสัญชาติเนี่ยมันถูกต้องไหม หรือมันจะกลายเป็นการโกงสัญชาติของอาเซียน คือถ้ามันไม่ถูกต้องเนี่ยมันจะกลายเป็นโกงทันทีเลยครับ เพราะว่าอะไรครับล่าสุดเนี่ยเขามีการพูดถึงนักเตะของมาเลเซีย คือเวียดนามเนี่ยต้องเจอกับมาเลเซียในฟุตบอล ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเนี่ยนะครับก็เหมือนกับที่ไทยเจอกับเติร์กเนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นเวียดนามเจอมาเลแล้วมันเอาทีมเดียวไงเพราะฉะนั้นมาเลโอนยับครับคือต้องบอกว่ามาเลเขาสรุปรายชื่อสามสิบคนก่อนในการแข่งขันกับเวียดนามเนี่ยมีผู้เล่นสัญชาติตัวเองเนี่ยสิบเจ็ดคนนะครับแล้วมีใหม่ๆมาห้าคนนะครับเป็นอาร์เจนตินาสามคนนะครับชาวสเปนหนึ่งคนและ บราซิลอีกหนึ่งคนครับนั่นก็คือทางด้านของมาชูก้าโฮสกาโดฟากุนโดกราเซียสนะครับจอห์นอิสลาชาบาลนะครับโจอาโอฟิเกเรโดนะครับคือเนี่ย ก็ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยตอนนี้เขากำลังสงสัยกันอยู่ว่าเอ๊ะมันมันเล่นได้ไหมเล่นได้จริงหรือเปล่านะครับซึ่งทาง New Straits Times เนี่ยนะฮะก็ได้รายงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสื่ออาเซียนหลายๆสำนักเนี่ยก็รายงานเหมือนกันว่าตอนนี้มีการพูดถึงอย่างมากแล้วก็แฟนอินโดก็พูดด้วยนะแล้วก็แฟนชาวไทยหรือว่าเวียดนามแต่ว่าเอาจริงน่าจะเป็นเวียดนามแหละเพราะว่าเวียดนามลงข่าวนี้ไงนะครับคือตามกฎของฟีฟ่าแล้วเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าการที่คุณจะมีสิทธิ์เล่นได้เนี่ยต้องอาศัยอยู่ในประเทศนั้นๆเนี่ยห้าปีนะครับแล้วก็ทำเรื่องทำราวเอาว่ากันไปตามกฎของฟีฟ่านะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ไม่มั่นใจว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนักเตะห้าคนที่กล่าวไปเนี่ยมีปู่ย่าตายายเป็นชาวมาเลหรือเปล่าหรือมีเชื้อสายทางโลหิตยังไงบ้างหรือเปล่า bloodline อะไรอย่างเงี้ยนะครับฟีฟ่าก็ต้องบอกว่าถ้าหากไม่เป็นไปตามนั้นเนี่ยก็อาจจะถูกโดนแบนหรือการยื่นคัดค้านซึ่งจะทำให้ชาติอย่างมาเลเนี่ยถูกแบนเอาได้และเวียดนามยังบอกต่อนะครับว่าการถือสัญชาติของผู้เล่นไม่ถูกต้องมาเลจะต้องโดนปรับอย่างหนักหากฟีฟ่าไปตรวจสอบสื่อมวลชนในประเทศตัวเองก็เตือนแล้วแต่คุณไม่ทำนะเออคุณจะเดินตามรอยเท้าของชาติอื่นๆในอาเซียนที่เคยโดนก่อนหน้านี้เหรออ่ะอันนี้เวียดนามก็เตือนนะซึ่งก็ต้องบอกแหละครับว่าอาจจะสร้างความวิตกกังวลให้กับเหล่านักเตะ ที่เพิ่งจะมาเล่นให้กับมาเลเซียได้พอสมควรไม่รู้แหละจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องเจอกันเวียดนามกับมาเลเนี่ยอย่างน้อยก็สร้างข่าวทำให้มันตื่นอกตื่นใจหรือว่ากังวลไว้ก่อนแหละนะครับแหมมันเป็นจิตวิทยาทางอ้อมเหมือนกันนะเวียดนามทั้งในและนอกสนามก็ลุยหมดนะครับตอนนี้กดดันทุกทางเลยนะครับอ่ะยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวต้องตามรอดูแล้วกันว่าทางฝั่งของมาเลจะออกมาชี้แจงอย่างไรแต่ว่าล่าสุดเลยนักเตะของมาเลบอกว่ามีปู่ปู่ปู่เป็นคนมาเลอ่ะถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็ต้องยืนยันให้ได้เนาะในขณะเดียวกันนะครับทีมชาติไทยอีกชุดหนึ่งก็ต้องติดตามเนาะเพราะว่าจะมีโปรแกรมการแข่งขันในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้แล้วนะครับเนี่ยครับวันที่สิบเหมือนกันเลยเตะกันหกโมงนะครับก็ติดตามดูได้นะส่วนชุดใหญ่นะสี่ทุ่มนะครับอ่ะชุด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหคราวนี้เนี่ยตัวที่เรียกมาเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะพูดแบบนั้นได้สักทีเดียวเพราะว่าตอนนี้นิชิกายะเนี่ยนะครับเฮดโค้ช ยู ยี่สิบสาม เขาก็พยายามจะลองนักเตะชุดที่เขาอยากจะเห็นเพื่อเตรียมตัวแล้วก็ตัดตัวนะครับเพราะว่าอ่ะถ้าพูดกันตามตรงนะ Friendly Match ของ ยู ยี่สิบสาม มันไม่ได้มีผลใดๆเลยผมว่ามันลองได้แล้วมันก็สามารถที่จะเทสนักเตะได้เพราะหักแต้มก็ไม่โดนแต้มเก็บก็ไม่มีมันเพื่อที่จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์อันเนี้ยผมมองแฟร์ๆเพราะฉะนั้นยังมีโอกาสในการแก้ตัวนะครับสำหรับนิชิกายะนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้เห็นกันแล้วนะเออแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ต้องบอกนะครับว่าที่นิชิกายะคุมมาเนี่ยสี่นัดแล้วนะแพ้รวดนะครับแพ้ ยู เอ อี หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่โดฮาครับแพ้กาตาร์ สองหนึ่ง ตั้งแต่โดฮาครับแพ้โครเอเชีย สามหนึ่ง ในโดฮาครับถึงแม้ว่าจะเล่นดีครับแต่กลับมาเจอฮ่องกงที่บ้านเราคาบ้านครับนิชิกายะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้เลยครับว่าเขาจะใช้กลเม็ดวิธีการใดแต่การเจอ ยู เอ อี ในบ้านเกมนี้แย่ที่สุดคือต้องไม่แพ้แต่ถ้าหากเก็บชัยชนะได้มันยังพอเป็นการสร้างความมั่นใจหรือสร้างเอ่อเขาเรียกว่าโมเมนตัมที่ดีให้กับช้างศึกชุดนี้เนาะอ่ะส่วนการซ้อมเนี่ยก็ซ้อมประมาณชั่วโมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เน้นการเข้าทำเน้นเกมรุกเดี๋ยวต้องมาวัดกันดูว่า ยู ยี่สิบสาม เนี่ยภายใต้การคุมทีมของทางนิชิกายะเนี่ยจะสามารถยกระดับแล้วก็เร่งเครื่องได้หรือไม่เพราะมีทั้งสยามแยบนะอย่าลืมมีสยามแยบอ่ะมีใครอีกอะเอราวันกานิเย่คือนักเตะแต่ละคนเนี่ยก็ก็มีเขาเรียกว่าเออมีโปรไฟล์ที่ดียศกรบูรพาชนะพัฒน์บัวพันธ์ธวัชชัยอินประโคนธนาวุฒิโพชัยคือหลายๆคนมันมันอาจจะอ้างไม่ได้ไงว่าแบบเฮ้ยตัวไม่พร้อมขนาดนั้นเพราะฉะนั้นผลการแข่งขันเนี่ยมันอาจจะต้องมาแล้วแหละในเกมนี้นะครับยังไงทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับ ยู ยี่สิบสาม เพราะว่าสุดท้ายแล้วตัดสินกันที่ทัวร์นาเมนต์นี่ยังไม่ได้แข่งจริงนะครับมันเป็นเพียงแค่ friendly match อุ่นเครื่องเท่านั้นนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ